ปุ๋ยเกรดพรีเมียมจากปุ๋ยไวกิ้งนะคะ ของเข้าพร้อมส่งทุกสูตรแล้วค่ะ สรุปทุกสูตรให้ฟังเลยนะคะ ลูกค้าเลือกใช้ยังไงฟังทางนี้ได้เลยค่ะ สั้นๆง่ายๆเลย สูตรนี้นะคะ ขายดีที่สุดค่ะลูกค้า ยี่สิบ เสมอค่ะ เป็นสูตรครบจักรวาลเลยค่ะ ฉีดได้หมดเลย ทุกพืชแล้วก็ทุกช่วงค่ะบำรุงทุกส่วนเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ลูกค้า เร่งต้นเร่งใบโตไวใบเขียวค่ะ ทุกพืชในช่วงแรกค่ะ ลูกค้าผักใบเนี่ยก็ใช้ได้ค่ะ สามสิบห้า ห้า ก็ได้ สามสอง สิบหก ก็ใช้ได้ค่ะ เลือกได้เลยนะคะ แล้วสูตรต่อไปค่ะลูกค้า ห้า ยี่ห้า สามห้า ค่ะ ตัวกลางสูงท้ายสูงค่ะ เร่งดอกดกผลดกเลยค่ะ แล้วก็สะสมอาหารบำรุงผลิตด้วยค่ะ ลูกค้าจบในสูตรเดียวเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเริ่มติดดอกยันเก็บเกี่ยว สูตรเดียวจบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ลูกค้า สิบห้า ห้า สาม สอง ค่ะ ตัวท้ายสูงค่ะ กระตุ้นการสะสมอาหารสร้างแป้งสร้างน้ำตาลค่ะ ตัวหน้าสูงด้วยบำรุงต้นในตัวด้วยค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ และสูตรสุดท้ายค่ะลูกค้า ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ หรือปุ๋ยหวานของเรานะคะ ลูกค้าโพแทสเซียม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สร้างแป้งสร้างน้ำตาลสะสมอาหารเน้นๆเลยค่ะ ที่สำคัญมีกำมะถันด้วยค่ะลูกค้า เป็นตัวดึงกลิ่นแล้วก็เร่งสี เนื้อแน่นหวานกรอบรสชาติดีสีสวยครบสูตรมากเลยค่ะ ลูกค้า มันระเบิดหัวก็ใช้ได้ค่ะ พร้อมส่งทุกตัวทุกสูตรเลยค่ะลูกค้านะ กดตะกร้าได้เลยนะคะ